สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตอนสายๆครับ ตอนนี้เราก็มี รถเข้ามาวิ่งร่วมอีกสองคัน นะครับ ยังไม่รู้ว่า เขาเป็นใครมาจากไหน เราค่อยมาดูกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นใคร นะครับ เป็นรถจากฝั่ง นู้นหรือเปล่านะครับผม เป็นล็อกกี้หนึ่งคัน แล้วก็ อ่า อีสุ สมอเงินนะครับ สมอเงินหรือปีกนกวะเนี่ย ผมเห็นแต่ข้างหลังเนาะ ไม่ได้เห็นข้างหน้าครับ เราต้อง <coughs> ทักทายเพื่อนร่วมงานใหม่นะ <laughs> เมื่อกี้ก็ไปจอดต่อระบบไฟมาครับ เอเดี๋ยวพา มาทักทายครับ โอ้ แต่งเรียบๆแต่ดูดีนะครับ นี่เพื่อนร่วมงานไงครับ อ๋อ จากจ่าพัดสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ วันลงบ่ญี่ปุ่น
ยังเลยครับ
ยังเลย โอ้แมคโครเคลียร์ทางอย่างเดียวนะ <laughs> คือมาคันเดียว เอ้ยคือมาสองคัน
จะบอกว่าตะกูบอกว่ากูตักไม่ทันครับถ้าว่าไม่พอก็จะเอามาอีกครับ
อ๋อ เอาวิ่งช่วยกันก่อนเนาะ ครับ ทีมงานของพี่พัดครับ ของจ่าพัด ไอ้ก๊อฟไปอยู่ไหนทุกวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ข่าวเลยใช่ไหม โอ้ นี่ครับ เอาเข้าไปใส่ดินครับผม ไอ้เจ้าอาม พากันได้หลายเที่ยวแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็ อ่าจอด ทำไฟแต่รถครับ แต่ผมดีเลย์มันค้างครับ ทำแล้วทีนี้มัน มันไม่มีดีเลย์เปลี่ยน อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ไม่มี ผมก็เลย ทำแบบพิเศษครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมก็เลยทำแบบพิเศษให้ดู นี่เลย ต่อมาอย่างนี้ก่อนครับ เวลานั้นก็ นี่อย่างนี้เอานะครับ จิ้มเอาแตดเอา เพราะว่าดีเลย์มันค้างครับ เนี่ยดีเลย์ข้างในเนี่ยมันค้าง ก็เลยต้อง ทำแบบนี้ไปก่อนครับ ใช้แบบฉุกเฉินไปก่อนนะ มันก็ถามว่ามัน อันตรายไหม ไฟจะช็อตไหม ไม่รู้ บอกได้เต็มปากเลยไม่รู้ แต่คิดว่าไม่น่าจะช็อต นะครับ นี่เราล็อกให้มันแน่นอย่างนี้ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะ สำหรับตัวผมเองนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ก็ เราต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อน เวลาเราบีบแตรเวลาเราดึงกันหรือเราหลบกันอะไรเงี้ย เราให้สัญญาณกันเรียกกันเงี้ย มันไม่ได้ยินครับ แต่ถ้ามีแตรมันก็ยังพอโอเคหน่อย มันก็ยังพอได้ได้ไอ้นี่กันหน่อย แต่พอตกกลางคืนต้องเอาออกเดี๋ยวขาไปเตะโดนดึกๆ เดี๋ยวพวกนึกว่าบีบแตรทำไมวะ <laughs> อ่ะ นี่ครับ มาลุยกันต่อครับกับทีมงาน อ่าจ่าพัดครับ มาร่วมแจมสองคันนะครับผม ดีกว่าจอดครับนู่น ของจ่าพัดก็ล้วงดินทำงานอยู่นู่นครับ เพราะว่า รถดำยังไม่ได้ลงนะครับ งานรถดำยังไม่ได้วิ่ง ก็เลยเอามาแจมกับทีมงาน ช่างโอก่อน ช่างโอลูกผสมครับ <laughs> เจ้าวาเลนไทน์ก็ชักล่องอยู่นู่นแล้วครับ ชักล่องต่อไป ดึงดินขึ้นมาทำ คูฝายครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา นี่ครับอีกคันหนึ่งเข้ามาแล้ว ล็อกกี้ ตาหวานเหมือนผมเลย นี่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ล็อกกี้มาแล้ว ว้าย ในตั๋วในตั๋ว ในตั๋วเราไอ้ลูกน้องไปไหนแล้ว ลูกน้องอ่ะ
น้องนะ
เข้าบ้าน
ไปหยอดน้ำกรด
ออกไปหยอดน้ำกรดโอ้มันขยันเนาะ กลางวันก็มาช่วยเจ้ากล้องแจกตั๋วครับ มือขวา ตอนนี้ก็งานเราก็ไปได้เยอะแล้วครับ ตอนนี้รถวิ่งหกคันครับ วันนี้ ก็จะมีช่วงระยะจอดรอกันนิดนึง มาจากทีมงานจ่าพัดสองคัน อ่าเรียบร้อยครับ ได้สัญญาณแล้วเราก็ออกตัวสิครับพี่น้อง นี่ แมลงวันเหรอ อืม โอ้ มันวินว่อนในรถเลยไม่ยอมออกเลยครับนี่ หลงทิศแล้ว อ้าวตอนนี้เราก็มาถึง เขาเรียกว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยง <laughs> เอ้ย นี่ครับ เข้ามาเทในป่า ในป่าจริงๆครับ ต้องค่อยๆลงดำนะครับ เพราะว่าข้างบนกิ่งไม้เพียบเลย เดี๋ยวไปเกี่ยวดำหงายอีก ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็พากันมาตัด ต้นยูคาออกครับ เพื่อที่จะทำเป็นพื้นที่เอาดินลง นะครับ เรียบร้อยออกจากป่าแล้วครับ อ่ะตอนนี้ให้เห็นมุมมองแมคโครสองคันครับจ้วงแล้ว ตัวนู้นร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบ Super X ครับผม ตัวนี้จะเป็นอ่าสองร้อย Super X ครับ เอส เค สองร้อยแล้วก็มีของเรา เอส เค ศูนย์สี่ห้า <laughs> เจ้าวาเลนไทน์ตักอยู่สามคัน ส่วนทิศตะวันตกนู้นไกลๆนู่นนะครับ เลยป่าอ้อยขึ้นไปก็จะเป็นอ่า Mark Five หัวคอปเตอร์นะครับ สองร้อย Mark Five สองร้อยหัวคอปเตอร์ Mark Five สองร้อยนี่จะมีหัวคอปเตอร์แล้วก็หัวเหลี่ยม ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกแมคโคร รุ่นไหนอะไรยังไงก็ เสียตินบอกมั่ง ก็มาดูมาฟังจากพี่ตีเล่ามั่งก็ประสบการณ์ที่คนที่เขาเล่นแมคโครเขาก็เล่าให้เราฟังว่าต้องสังเกตตัวไหนคือรถรุ่นอะไรนะครับ เราก็จำเอา เป็น อ่า เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ ทุกคนต้อง อ่าเรียนรู้อยู่แล้วแหละเนาะเกิดมา ไม่เกี่ยวกับว่าเขาจะอายุมากอายุน้อยครับคนอายุน้อยรู้เยอะกว่าเราก็มี อืม เราอายุเยอะเราไม่รู้เท่าเขาเราก็เรียนรู้จากเขาเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ แต่จะให้ดีที่สุดก็คือ ทำ ทำตัว ให้แบบสมบูรณ์แบบไปเป็นวันๆดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ครับให้ดูบรรยากาศการทำงานของทีมงานครับ <coughs> มีแต่ใช้กับเขาแล้วจะได้ไม่ต้อง กลัวแล้วเมื่อกี้เวลาดึงกันก็แต่ก็บีบไม่ได้โอ้ เป็น อะไรก็ไม่รู้ครับปัญหาอะไรของมันก็ไม่รู้ แมคโครส่งสัญญาณแล้วไป ตัวนี้นี่น่าจะเป็นอ่า ปีกนกไหม เนาะตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับของมะนาว ปีกนกครับ แต่ว่าแต่งเรียบๆแต่งง่ายๆสวยๆไม่ไม่ไม่รก พนักงานแจกตั๋วเรา หิ้วตะกร้าแล้ว ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน พี่ตีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับผม หลังจากที่วิ่งมาสี่คันหลายวันครับ วันนี้เราก็มีเพื่อนร่วมงาน มาใหม่แล้วสองคันโน่นกำลังมานั่น คันล็อกกี้นี่